คลิปนี้น้ำหนึ่งจะพาไปรับชมรถกระบะ 4 ประตูคันนี้นะคะ สีเทาแลมโบค่ะ เป็นเกียร์ธรรมดาปี 2022 จดทะเบียนการใช้งานปี 2023 ค่ะ ไมล์ 10,000 โลเท่านั้นค่ะ การันตีสภาพเดิมอีกเช่นเคยนะคะ คันนี้สีสวยมากแล้วก็สภาพ โหแบบน้องป้ายแดงมากเลยอะ สนใจคันนี้นะคะ สามารถติดตามรายละเอียดได้ในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งเพชรยนต์ รถกระบะมือสองคัดเกรดก่อนอื่นเลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คุณจะได้ไม่พลาดรถกระบะสวยๆ ที่น้ำหนึ่งนำมาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกันค่ะ และคลิปนี้น้ำหนึ่งจะพาทุกท่านมาพบกับรถกระบะ4ประตู คันนี้เป็นเกียร์แมนนวลนะคะ กับ Isuzu D-Max X Series ตัวนี้เครื่อง 1,900 1.9 4 ประตู ปี 2022 จดทะเบียนการใช้งานปี 2023 ไมล์น้อยมาก ไมล์อยู่เพียงแค่ 10,000 โลเท่านั้นค่ะนะคะ คันนี้นะคะสวยสีสวยสีเทาแลมโบแล้วก็เป็นรถขับมือเดียวค่ะนะคะ เจ้าของเดิมนี้ก็คือเหมือน ไม่สามารถส่งต่อได้นะ ตัวนี้ไมล์น้อยมากนะคะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพาไปรับชมนะคะ สภาพรอบๆคันเลย เป็นรถเข้ามาใหม่ด้วยนะคะ ก็ยังไม่ได้ปรับสภาพดีเลยนะคะ ก็เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพาไปรับชมรอบๆคัน คันนี้ป้ายแดงอยู่ที่ 957,000 นะคะ 597,000 บาทนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะของเรานะคะขายอยู่เพียงแค่ 689,000 ประหยัดไปถึง 260,000 เลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นน้องๆป้ายแดงด้วยไมล์ 10,000 โลเท่านั้นยังไม่ติดจอง สนใจรีบๆนะ เดี๋ยวป้ายทะเบียนมีการเปลี่ยนป้ายทะเบียนมีการเปลี่ยนแล้วก็รถทุกคันเราการันตีสภาพเดิมไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำเล่มไม่มีชำรุดสูญหายไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังใดๆทั้งสิ้น สนใจเข้ามาดูได้เลยอ่ะมาเริ่มกันดีกว่า ไฟหน้านะได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์ได้ไฟ daytime running light นะคะ แล้วก็ไฟหน้านะ ไฟตัดหมอกเป็นแบบ LED ด้วยกระจังหน้าดูเท่ดุดันมากๆเลยนะคะ ตัดด้วยเส้นเนี่ยค่ะสีแดงโลโก้สีแดงนะคะ แล้วก็ป้ายทะเบียนเดี๋ยวมีการเปลี่ยนให้นะกระจังหน้าดูเท่ดุดัน แล้วก็มาพร้อมกับสติกเกอร์ลายคาด X Series นะคันนี้สันเหลี่ยมคมไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มนะ บอกเลยว่า คือน้ำหนึ่งอยากให้คุณลูกค้าได้มาดู ให้พี่ๆได้มาดูคันนี้ แล้วก็มาทดลองขับเลยดีกว่า มาทดลองขับได้เลย มาดูในส่วนของแม็กนะคะ ก็จะได้เป็นแม็กอลอยนะ ตัวนี้จะได้เป็นแม็กสีดำโลโก้อยู่ตรงกลางชัดเจนได้เป็นดิสเบรกด้วย มาดูซุ้มล้อกันสักนิดนึงก่อน นี่ค่ะ ให้ดู ซุ้มล้ออันนี้สภาพเดิมนะคะ เดิมๆจากโรงงานถือว่าได้เป็นน้องๆป้ายแดงเลยด้วยซ้ำไปนะคะแม็กขอบ 18 นิ้วนะแม็กยังสวยอยู่เลยนะคะ 265/60 R18 แม็กขอบ 18 นะคะ แล้วก็ในส่วนของยางปี 22 ก็คือปีเดียวกับตัวรถนั่นเองค่ะ ด้านข้างสันเหลี่ยมคม กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้านะคะ แล้วก็บันไดข้างค่ะนะคะ ได้เป็นสีเงินนะคะ สีเงินสีเทา ตัวนี้นะคะก็มีตัว X Series ติดอยู่ตรง ด้านข้างข้างแก้มด้วย ป้ายพอภาษีนะคะ เรามีการต่อให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ หมดมีนา 68 เลย ติดคิ้วกันสาดให้เรียบร้อยค่ะ หลังคาก็ได้เสารับสัญญาณ คือคันนี้เราไม่ได้เก็บอะไรเยอะเลย อันนี้คือรถเข้าใหม่นะ ยังไม่ได้ล้าง ยังไม่ได้ปรับสภาพดีเลยเนี่ย เห็นยังขี้ฝุ่นยังเลอะอยู่เลยนะคะ พอมาถึงเนี่ยน้ำหนึ่งก็รีบนำมาให้พี่ๆนะคะ ให้คุณลูกค้าที่อยู่รับชมช่องน้ำหนึ่งหรือติดตามน้ำหนึ่งอยู่ ได้รับชมรถสวยก่อนใครอ่ะเดี๋ยวมาดูด้านในดีกว่า มาดูด้านใน ในส่วนคันนี้นะคะ ในส่วนของตัวน็อตค่ะ นี่ น็อตเดิม กลิ่นใหม่นี่คือยังอยู่อยู่เลยนะกลิ่นใหม่ยังอยู่อยู่เลยนะ นี่ค่ะ แผงประตูด้านข้างนะคะ ได้ ตัวด้ายสีแดงที่เปิดด้านในนะคะ เป็นสีเงินตรงนี้สีดำนะตรงนี้เป็นหนัง เดินตะเข็บด้ายสีแดงกระจกเดิมรอบคันค่ะ ด้านข้างนะคะ รอยเมคอัพต่างๆ สวยมาก สีเทาแลมโบค่ะ สีนี้คือโดดเด่นเลยนะสีโดดเด่นเลยกระจกเดิมรอบคันค่ะ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมทักเข้ามาได้เลย 0961984963 ค่ะ รถสวย โดนใจเครื่อง 1.9 เครื่องประหยัดมาพร้อมกับนี่เลยนะคะ sport bar ไฟเบรกดวงที่ 3 เป็นแบบ LED ด้านข้าง sport bar ก็ตกแต่งด้วยลาย เส้นสีแดงค่ะ ด้านข้าง กันชน ไม่ใช่สิ ในส่วนของตัวรถกับด้านท้ายนะคะ ตรงกระบะเนี่ยค่ะ ให้ดู ด้านหน้าดิสเบรกด้านหลังเป็นดรัมเบรกเนี่ยดรัมเบรกเห็นชัดเลยสีแดงแบบว่าสไตล์แบบ X Series ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ แล้วก็คัสซีเดิมสวยๆค่ะ นี่ช่วงล่างแน่นหนึบเป็นเกียร์ธรรมดาเกียร์ manual ก่อนปล่อยเราก็จะดูในส่วนของยางอะไหล่ให้ อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงนะคะ เราก็จะใส่ให้ครบเลย ส่วนด้านท้ายค่ะ ไฟท้าย LED นะคะ เนี่ยค่ะโลโก้อยู่ตรงกลางชัดเจนนะคะ มีสติ๊กเกอร์นะมีกล้องมองหลังขณะถอยจอดเนี่ยค่ะกันชนด้านท้ายสวยเท่เลยนะคะ มีตา X Series ไฟท้ายนะคะ เป็นแบบ LED การันตีสภาพเดิม เดี๋ยวเปิดดูนิดหนึ่ง นี่ค่ะ ไมล์ 10,000 โลเท่านั้น สนใจรีบทักเข้ามานะคะ สอบถามกันเข้ามาได้เลย เนี่ยค่ะ รอยเมคอัพต่างๆ พี่ขาคุ้มสุด คุ้มสุด นี่ด้านข้าง แล้วมาดูด้านฝั่งนี้ เนี่ยค่ะ รอยเมคอัพต่างๆ ตัวน็อตนะคะ เนี่ยค่ะ สนใจทักเข้ามาได้ 0961984963 ค่ะ อ่ะ สติ๊กเกอร์นะคะ ก็จะมี อยู่ตรงนี้นะคะ ที่เป็นตัว X นะคะ แล้วก็คิ้วกันศาสตร์ ฝั่งนี้ก็จะมี ลวดลาย ที่เปิดนะคะ สีเดียวกับตัวรถ ที่เปิดด้านนอก ได้เป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนัง นี่ อ่ะมีที่ วางแก้วนะคะ ตรงที่เท้าแขนมีแอร์ด้านหลังนะคะ ได้แอร์ด้านหลัง นี่ค่ะ มีแผ่นยางรองให้เรียบร้อย อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงเราใส่ให้ครบๆเลยนะ แผงประตูด้านข้างเนี่ยค่ะ ตกแต่งด้วยลายเส้นสีแดงนะคะ กระจกเดิมรอบคันค่ะ สวยมากสภาพเดิม สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมทักมาได้เลยนะ 0961984963 อ่ะ กุญแจเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ พวงมาลัยค่ะ เป็นพวงมาลัยสี่ก้านนะคะ มีฟังก์ชันซ้ายขวา ตกแต่งด้วยแถบด้ายสีแดงเป็นเกียร์ manual นะคะ ก็คือ6 speed 6 เกียร์ด้วยกัน เบาะนะคะ เนี่ยเลยนะคะ มีว่าตัว X ด้วยนะ ดูสปอร์ต ดูสวย ดูเท่มากค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ป้ายแดงอยู่ที่500,000 900,000 900,000นะ 957,000 แต่ว่าคันนี้นะคะ ค่าตัวอยู่เพียงแค่ 689,000 ก็ประหยัดไปถึงประมาณ 200,000 200,000 260,000 อยู่ประมาณนี้ ก็ประหยัดไปเยอะเลยนะ 200,000 เลยเกือบ 300,000 เลยนะคะ นี่ อันนี้ก็จะมี แอร์นะคะ ก็จะเป็นแบบหมุน มีหน้าจอเดี๋ยวน้ำหนึ่งสตาร์ทรถให้ดู ปรับเบาะนิดนึง เป็นปุ่ม push start นะคะ อยู่ตรงนี้ เหยียบเบรกเหยียบคลัตช์นะคะ แล้วก็ กด ปุ่มนี่ ระดับน้ำมันเชื้อเพลิงต่ำน้ำมันใกล้จะหมดแล้วก็จะมีเตือนนะคะ เลขไมล์นะคะ อยู่เพียงแค่ 16,000 16,000 10,647 16,000 10,647นะคะ เมื่อกี้ ไม่ใช่ 6,000 นะ นี่ค่ะ การันตีสภาพเดิมเลยสนใจรายละเอียดก็ทักมานี่คือหน้าจอ เดี๋ยวน้ำหนึ่งลองเข้า เกียร์ถอยนะ อ่ะเกียร์ถอยก็คือ นี่ มีกล้องมองหลังขณะถอยจอดนะคะ ก็แล้วก็พร้อมเส้นด้วยนะคะ พร้อมเส้นกะระยะ อันนี้ก็จะเป็นเบรก ปรับหน่อย ก็จะเป็นเบรกมือธรรมดานะคะ เป็นเบรกมือธรรมดา คอนโซลด้านหน้าสวยมาก กระจกมองหลังนะคะ มีตัวปรับลดแสง แล้วก็ตรงนี้ก็มี พลาสติกด้วยนะคะ มีพลาสติกนี่ห่อหุ้มไว้อย่างดีเลย มีไฟตรงกลางนะคะ แล้วก็มีที่ใส่แว่นตา มีไฟตรงนี้นะคะ สนใจทักมาค่ะ 0961984963 เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างนะ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างค่ะ ไป กระจกมองข้างนะคะ พับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะ พับปรับไฟฟ้าแล้วก็กระจกทั้ง4บานเป็นกระจกไฟฟ้าฝั่งคนขับเป็นออโต้นี่ค่ะที่เปิดด้านใน สภาพสวยสมบูรณ์เลยค่ะ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติม ทักมาหาน้ำหนึ่งได้นะ 0961984963 ค่ะ เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้าง นะ เดี๋ยวเปิดห้องเครื่องด้านหน้า นี่ค่ะ มาเริ่มจากแผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรง อันนี้คือไมล์น้อยนะคะ คือการใช้งานน้อยนะ แล้วก็ห้องเครื่องค่ะ ได้เป็นเครื่อง Isuzu DDI Blue Power ก่อนปล่อยนะคะ เราจะดูแลในส่วนของแบตเตอรี่น้ำมันเครื่องนะคะ แล้วก็ของเหลวให้เบื้องต้นนะให้ดูตัวน็อตนะคะ เนี่ยค่ะ ตัวน็อตต่างๆ ด้านข้างนี่ค่ะ รอยเมคอัพต่างๆ ไฟด้านหน้านะคะ ก็ได้เป็นไฟเดิมนะคะ ไฟเดิมจากโรงงานเนี่ยค่ะ คานหม้อน้ำด้านหน้า คานด้านล่างนะคะ ไม่มีรอยเชื่อมไม่มีรอยตัดต่อตัดแต่ง Isuzu แท้ที่เป็นแท้เลยเนี่ยค่ะ จะมีแผ่นเพจแล้วก็นี่มีตาสีชมพูอยู่ตรงนี้นะคะอันนี้คือแผ่นเพจเนาะเนี่ยค่ะ เนี่ยก็คืออันนี้เป็นแบตโรงงานแน่นอนยังมีแต้มสีอยู่เลย เนี่ยค่ะ ตัวน็อตต่างๆ รอยเมคอัพต่างๆ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ 0961984963 คันนี้รับรายได้อยู่ประมาณ 25,000 ซื้อได้ละนะซื้อคนเดียวได้เลยนะคะ รับรายได้ 25,000 กับ Isuzu D-Max นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว X Series 1.9 เครื่อง 1,900 ปี 2022.23 ไมล์10,000 กับอีก 600 กิโล ไมล์น้อยมาก 10,000 กับอีก 600 กิโลเท่านั้นนะคะ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ นี่สีสวยจริงๆนะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 12,000 ค่ะคันนี้นะคะ ไมล์ 10,000 โล ในเรื่องของเครดิตอยากเก็บไว้ในใจ ยกหูโทรหาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ป้ายแดงอยู่ที่ 957,000 คันนี้อยู่ที่ 689,000 ประหยัดไปถึง 260,000 บาท ทักเข้ามาค่ะนะคะ มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้าน มีบริการส่งรถสไลด์นะคะ แล้วก็มีประกันเครื่องเกียร์ให้ มี warranty หลังการขายให้นะคะ สนใจรายละเอียดยกหูโทรเข้ามาได้เลยค่ะ 0961984963 เอาละค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ตัวนี้หนู170เพื่อนๆไม่เข้ามานะคะจะดูรุ่นอะไร